เป็นกระเป๋า Samsonite นะครับ นี่ ปึ๊บ นี่แถมตุ๊กตาด้วย เออ ตุ๊กตาสวยงาม อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาที่แถมมา โอ้ สวยงามนะนี่ เป็นพวงกุญแจได้เลย นะ นี่เจ้าพ่อเอกของเราก็คือตัวนี้ นี่เลยนะครับ Samsonite ก็ สภาพดี ไม่มีปัญหาใดๆ เป็นกระเป๋าแล็ปท็อป แล็ปท็อปตัวใหม่ครับ ใส่โน้ตบุ๊กครับ นี่ backpack backpack นะครับ Bag Eco นะ นี่ก็จะมีนี่มา เป็นกระเป๋าทรง ทรงนี้เลยนะครับ กันน้ำ Samsonite นี่เท่เลยนะครับ มีช่อง ใส่ของนะครับ นี่ โอ้ มีหลายช่องครับ ตัวนี้ใส่ปากกาใส่ดินสอได้ มีช่องเล็กอีกครับ มีจดหมายน้อยด้วย Samsonite เป็น บัตรรับประกันนะครับ ตัวนี้ครับ นะ ตัวนี้ด้วย แถมกระดาษครับ นี่ แถมกระดาษ เออ แถมมาเยอะเลยของแถมนะ นี่ เออ มีช่องเยอะครับ เอาดูด้านหลังก่อน นี่ก็จะมีฟองน้ำครับ เป้ สะพายนะครับ นุ่ม มีข้างหลังด้วยนะครับ ใส่ของนั้นข้างหลังด้วย อันนี้เอาไว้ใส่ กับกระเป๋าเดินทางอะไรประมาณนั้น นี่ มีช่องใส่ด้วย มีหูนี่ด้วยนะ หูคล้องกุญแจ
สอดเข้าไปใน
เออสอดเข้าไปกระเป๋าเดินทางอ่ะ
กระเป๋าเดินทาง
เออ นี่นะครับ อ่า มาดูภายในตัวนี้ก่อนช่องแรก ช่องแรกข้างหลังก่อน นี่ ก็เอาไว้ใส่แล็ปท็อปนะครับ ขนาด สิบห้านิ้วได้ไหมล่ะนี่ สิบห้านิ้วได้ไหม ทำไมมันดูเล็กจัง อ๋อ มันขยายได้ครับนี่ครับ นี่ นี่ขยายได้ครับ กันกระแทก